พาเรามาทำพี่เฮ็ดหยังเฮ็ดคอนเทนต์บ่ โอ้ โอ้เอาลงมาหัวรุดหาง <laughs> มื่อนี้เฒ่าแก่ไม่ได้ครับสบายครับ เออเอา เออนี่ครับเฒ่าแก่สั่งลุย เฒ่าแก่สั่งลุย <laughs> เออไม่ต้องย่านเฒ่าแก่สั่งลุยลุยเลย ฮะ อ๋อลมแห้งเนาะ เฮ้ย แม่นอยู่บ่ <laughs> เออเป็นไง อ่า อ่า <laughs> เออ ไปครับเอาเพราะว่า <laughs> โอ้สบายครับเนาะเจ้า เมึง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  มึงขั้นนี้บ้านนี่ เอาเสียสั่งลุยเลยเสีย อ่า <laughs> เอาแกสั่งเอา จัดเออเออ เออ <laughs> มาอยู่มาอยู่ โอ้ผ่านนี่ไทยเขาดีไว้เนาะ เออ เออไปค่าแล้วบ่ เขาดีครับแกนแกนนี่เขาดีครับหวะ
โอ้ย แกนแบบ
เออ เนี่ยครับผานสับมกใบผานสับมกนี่ เขาดีครับ
ข้างในเขาเข้าไป
บอบอ
ไปบ่ได้ผมเรื่องอะไร
มันลุม โอ้แต่กล้องก็จะกินทายขั้นใดดอก มาอีกแล้วพี่น้อง
ว่าแท่งบึ้นมา
ฮะ
ว่าแท่งบึ้นมาวะ
มันแกน นะครับดินแข็งๆไถเข่าเสยเนาะข้างใน เออ รถมาใช่ผมนะ โอ้ยคันผุดไหม ปวดแล้วลูกน้องเสียอดเจ้า
เรียกกี่ยอดไม่เกียบแห้งไร
<laughs>